เคยมีคน ถามหลวงพ่อชานะสุภัทโท วัดหนองประพง ท่านถามว่าเนี่ย ได้ข่าวว่าหลวงพ่อเป็นพระอรหันต์ ก็เลยอยากจะรู้ว่าพระอรหันต์นี่เหาะได้บินได้หรือเปล่านะอืมพวกเราอยากรู้ว่า หลวงพ่อตอบว่า เรื่องเหาะเรื่องบินนี่มัน มันสำคัญที่ไหนนะ แม้แต่แมงกุดจีมก็บินได้นะ อ่า ไม่ต้องเป็นพระอรหันต์หรอกนะแค่แมงกุดจี อยากบินก็ไปเป็นแมงกุดจีแล้ว <laughs> ไม่ต้องเป็นคนนะ คนนึงก็เป็นครูนะก็ไปถามหลวงพ่อชา ก็เรื่องเหาะเหินเดินอากาศได้นี่แหละ ก็ซักไซ้ว่าเนี่ยนะพระใน สมัยพุทธกาลเนี่ยพระอรหันต์นี่ท่าน ได้ข่าวว่าเหาะเหินเดินอากาศได้นี่จริงไหมนะทำได้ยังไง หลวงพ่อชาก็บอกว่าอย่าไปสนใจเรื่องไกลตัวเลยนะ สนใจเรื่องเสี้ยนที่ตำฝ่าเท้าเราดีกว่านะ อันนี้น่าสนใจนะ ไอ้เรื่องใกล้ตัวเนี่ยเรื่อง มีเสี้ยนตำเท้านี่ มันเป็นความทุกข์ที่ เกิดขึ้น กับเราอยู่ทุกขณะอยู่แล้วนะ อาจจะไม่ได้ตำเท้าแต่มันตำใจนะ ต้องก็ตำอยู่เรื่อยไปนะแทนที่จะสนใจว่าทำยังไงจะเอา เสี้ยนออกจากเท้าหรือเอาทุกข์ออกจากใจกลับไปสนใจเรื่อง เอาเหินเดินอากาศนะเรื่องไกลตัว แล้วคนก็ไปสนใจเรื่องพวกนี้มากนะเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ บางทีก็ไม่ได้แค่สนใจแต่หวังพึ่งพาอาศัย คิดว่าจะปกป้องอันตรายได้ ก็หวังว่าแต่ว่าสิ่งเนี้ยนะ จะหา สิ่งที่เป็นวัตถุมงคลมาช่วยปกปักรักษาให้ปลอดภัย ก็ไม่ได้คิดถึงอย่างอื่นเลย มีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ย มากราบหลวงพ่อแล้วบอกว่าจะไปเกณฑ์ทหารนะ อยากได้พระเครื่องดีๆสักหน่อยนะ เอาไปติดตัว จะได้ปลอดภัย หลวงพ่อบอกได้นะ แล้วก็ชี้ไปที่พระประธานนะแบกไปเลยนะ <laughs> เวลา มียิงกันก็แบกไปด้วยนะ คือหลวงพ่อท่านไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะ ถ้าอยากได้พระก็เอาไปเลยนะพระเครื่อง พระ ที่เป็นพระประธาน มีโยมอีกคนหนึ่งเล่าว่าไม่ไม่เล่า ไปหาหลวงพ่อแล้วก็ ถามหลวงพ่อว่ามี มีน้ำมนต์ที่จะเป่าที่ช่วยทำให้หายเจ็บหายปวดได้ไหม หลวงพ่อบอกว่าเนี่ยไม่มีหรอกนะ แต่ถ้ามีก็เอามาด้วยนะเพราะหลวงพ่อก็ปวดเท้าเหมือนกันนะมาช่วยเป่าให้หลวงพ่อบ้างนะ คือหลวงพ่อท่าน นอกจากจะไม่อวดนะ ความพิเศษมหัศจรรย์อวดว่ามี ความสามารถที่จะทำสิ่ง แปลกๆได้ที่เรียกว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ย แต่ท่านก็ยังพยายามให้คนหันมาสนใจเรื่องใกล้ตัว สิ่งที่ใกล้ตัวคนเราคือความทุกข์นั่นแหละนะ เราทุกคนมีความทุกข์อยู่ทั้งนั้น นะทุกข์กายไม่เท่าไหร่ทุกข์ใจเนี่ยนะ สำคัญกว่า ทุกข์กายเดี๋ยวนี้ก็มียารักษาบรรเทาเบาบางได้ร้อน ก็มีพัดลมมี เครื่องปรับอากาศ <coughs> เจ็บก็มียาบรรเทาปวดนะ แต่ว่าความทุกข์ใจนี่ มันเป็นของที่เกิดขึ้นกับผู้คน นะไม่ว่ารวยหรือจนนะ แต่ว่าก็ ไม่ค่อยคิดจะหาทาง เยียวยารักษาเท่าไหร่ นะไปสนใจเรื่องที่ไกลตัว เพราะว่า มัน น่าสนใจอยากรู้นะอิทธิปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศดำดินบินบนได้ แล้วก็สนใจไปสนใจมาก็ไปหวังพึ่งนะหวังพึ่งว่ามันจะช่วยทำให้ หายทุกข์ได้ มีฤทธิ์แค่ไหนก็ไม่ทำให้หายทุกข์นะตราบใดที่ ยังมีกิเลสอยู่ และฤทธิ์มันก็ไม่ได้ช่วยทำให้กิเลสลดน้อยถอยลงนะอาจจะทำให้มากขึ้นก็ได้ อย่างพระเทวทัตเนี่ยนะ ก็มีอิทธิปาฏิหาริย์นะ มีอภิญญา สามารถทำให้พระเจ้าอชาตศัตรู เกิดศรัทธาได้ แต่หลัง พระเทวทัตนี่ก็ชวนพระอชาตศัตรูเนี่ย ยึดอำนาจจากพระเจ้าพิมพิสารนะซึ่งเป็นพ่อ แทนที่จะชวนให้ทำดีกับ <coughs> กับชักนำให้ทำชั่ว นะ เนรคุณพ่อ จับพ่อไปขัง พ่อขังพ่อก็ไม่ได้ทุกข์อะไรนะพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเพราะว่า เป็นพระโสดาบันแล้ว คุกเนี่ยมันขังได้แต่กายแต่ใจท่านเป็นปกติ อยู่ในคุกก็เดินจงกรม ลูกนี่ ไม่พอใจนะไอ้พ่อสบายไปนะเดินจงกรม นะ อยากจะ เห็นพ่อลำบากอยากจะเห็นพ่อทุกข์ทรมานก็เลยเอามีดกรีดเท้าพ่อนะจะได้เดินจงกรมไม่ได้ นี่ คิดร้ายกับพ่อขนาดนี้นะ ตอนหลังก็ไม่ให้พ่อกินอาหาร แม่ก็เวลาไปเยี่ยมพ่อก็เอาอาหารติดตัวไปด้วยซ่อนไว้ในเสื้อผ้า ลูกคืออชาตศัตรูก็ให้ค้นตัวแม่ไม่ให้มีอาหารซุกซ่อน อยากจะให้พ่อก็ค่อยตาย ตายเพราะขาดอาหาร โอ้นี่บาปมากเลยนะ อันนี้ก็เพราะฝีมือการชักนำของพระเทวทัตนะ แล้วตอนหลังพระเทวทัตก็ไม่ได้ตายดีนะ ก็ถูกธรณีสูบนะ เพราะว่า คิดร้ายต่อพระพุทธเจ้า พระเทวทัตเนี่ยมีอิทธิปาฏิหาริย์นะ มีความสามารถเหนือมนุษย์นะ แต่ว่าไม่ได้ช่วยให้กิเลสลดลง ก็เลย นะทำสิ่งที่เลวร้าย แต่ก่อนที่จะทำสิ่งที่เลวร้ายกับคนอื่นนะก็ ทำร้ายตัวเองไปแล้วนะ สร้างบาปให้กับตัวเอง พระเจ้าตรัสว่าคนชั่วเนี่ย ย่อมทำร้ายตัวเองก่อนที่จะไปทำร้ายคนอื่น ไม่ต้องคนชั่วก็ได้นะ คนที่เผลอตัวลืมตัวเนี่ย แล้วก็ปล่อยให้ความโกรธนะเข้ามาครอบงำใจเนี่ย ก่อนที่เขาจะด่าคนนั้นคนนี้ให้เจ็บปวดเนี่ย เขาเองอ่ะเจ็บปวดแล้ว เจ็บปวดก่อนแล้ว เจ็บปวดเพราะความโกรธนะ ความโกรธมันเผาใจเขา แล้วยิ่งมีความแค้นความพยาบาทนี่นะ ถึงแม้จะไปแช่งชักหักกระดูกใครก็ ไม่มีความหมายนะ เพราะว่า ตัวเองเนี่ยเป็นทุกข์เสียแล้วนะ ไอ้ความทุกข์อย่างนี้เป็นของจริงนะ เป็นของจริง ไม่ว่าจะเป็นพระราชามหากษัตริย์จนถึงยาจกเข็นใจ นะ ก็มีความทุกข์อย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ไม่ได้ที่ว่ามีเงินแค่ไหนนะ เมื่อวานนี้ก็เล่าไปแล้วนะ ว่าทำไมคนรวยถึงมีความทุกข์นะ ทำไมเศรษฐีเงินล้านถึงมีความทุกข์ จะไว้ใจใครก็ไม่ได้ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเข้ามาประจบประแจงสภ.หรือเปล่า แต่ขณะเดียวกัน นอกจากคนมาประจบสภ.ก็ยังมีคนอิจฉา คนมุ่งร้าย คิดหาประโยชน์ ฉวยโอกาสก็ฟ้อง เรียกค่าเสียหาย ค่าชดเชย มีคนจ้องจะ เอาเปรียบจ้องจะเล่นงานตลอดเวลา หรือไม่ก็จ้องจะด่าเพราะอิจฉา แล้วก็ยังทุกข์เพราะว่า เห็นคนอื่นเขารวยกว่า ก็อยากจะเป็นอย่างนั้นบ้าง เห็นคนอื่นเขา ใช้ของราคาแพงกว่า เรามีเราใช้นาฬิกาเรือนละห้าแสน นะ แต่ว่าเห็นคนอื่นเขาใช้เรือนใช้นาฬิกาเรือนละสองล้าน หรือห้าล้านเนาะ อยากได้บ้างนะ ไอ้ที่มีอยู่ห้าแสนเนี่ยนาฬิกาเรือนหนึ่งนี่มันกลายเป็น สิ่งที่น่าอับอายไปแล้ว อยากจะได้นาฬิกาห้าล้านเนี่ยก็ต้องไปดิ้นรนขวนขวายมา ไม่มีความสุขสักที รู้สึกพร่องตลอดเวลานะ คนที่มีอิทธิปาฏิหาริย์นะหรือว่าร่ำรวยมั่งมีมียศศักดิ์อำนาจ พวกนี้เนี่ยมันก็ยังมีความทุกข์อยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปอย่าไปคิดตะเกียกตะกายหามันเลยนะ สนใจแต่ว่าเออจะทำความทุกข์ให้หมดไปได้อย่างไร อันนี้เนี่ยมันก็ ไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกนะ ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธเจ้าก็บอกไว้แล้วว่าเนี่ยอย่าไปเอา ภูเขาป่าไม้นะ เจดีย์เป็นสรณะนะ เอาพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ และเป็นสรณะนี่ก็ไม่ได้หมายความว่ากราบไหว้บูชานะ แต่ว่าต้องน้อมเข้ามาใส่ตัว ประพฤติปฏิบัติให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นในใจของเจ้าของนะ อันนี้แหละถึงจะช่วยทำให้พ้นทุกข์ได้ ไอ้เรื่องอิทธิฤทธิ์เนี่ยทำให้ เสกโน่นเสกนี่เนี่ยก็เหมือนกันนะ มันก็ไม่ได้ทำให้ความทุกข์ของคนเราน้อยลงเลยกลับทำให้ความทุกข์มากขึ้นเพราะว่าเกิดความหลงตัวลืมตน นะเกิดมานะเกิดตัณหาเกิดทิฏฐิมากขึ้น พระเทวทัตก็เป็นตัวอย่างนะพอมีฤทธิ์มากแล้วเนี่ยก็เกิดความหลงตัวลืมตน อยากจะเป็นใหญ่แทนพระพุทธเจ้า พอพระพุทธเจ้าไม่ยอมเปิดทางให้ก็หาทางคิดร้ายทำลาย นะ ก็เรียกว่าทำอนันตริยกรรมเลยนะ ก็ต้องตกนรกไปในหลาย หลาย หลายภพหลายชาติทีเดียวนะ กลายเป็นว่าอิทธิฤทธิ์ที่มีนี่มันก็ ชักนำให้ทำในสิ่งที่เป็นความเสื่อมเป็นอบาย งั้นหันมาทำเรื่องที่ใกล้ตัวดีกว่าหันมาสนใจเรื่องใกล้ตัวเนี่ยก็คือเรื่องของความทุกข์ในใจเรานี่แหละ ทำยังไงจะให้ใจเรามันปล่อยวางความทุกข์ที่แบกเอาไว้นะ รู้หรือเปล่าว่าที่ทุกข์เนี่ยเพราะแบกนะ ไม่ใช่เพราะคนอื่นนะ ไม่ใช่เพราะคนอื่นทำให้นะแต่เป็นเพราะใจที่มันแบกมันยึดมันไม่จักไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวางใจที่ชอบคิดลบ คิดร้ายนะ ใจที่ชอบอิจฉาพยาบาท นะเป็นใจที่ไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝนนะให้อ่อนโยนให้นุ่มนวล อันนี้มันทำง่ายนะดีกว่าไปเสียเวลา บำเพ็ญ บำเพ็ญทางจิตเพื่อ ให้มีฤทธิ์นะให้มีอิทธิปาฏิหาริย์ ไอการเหาะเหินเดินอากาศได้นี่เดี๋ยวนี้มันง่ายมากแล้วไม่ต้องบินหรอกนะ นั่งเครื่องบินก็ได้ สมัยพุทธกาลเนี่ยมันมี มีฤาษีคนหนึ่งอวดคุยโม้ว่าเนี่ย สามารถที่จะเหาะ นะ ข้ามข้ามฟากได้ จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งก็เหาะเอา พุทธเจ้าก็บอกว่ามันทำไมต้องทำให้มันยุ่งยากด้วยนะ ก็แค่ จ้าง คนพายเรือข้ามฟากแค่นี้ก็จบแล้วนะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเป็นปีๆนะเหาะเพื่อที่จะฝึกให้เหาะเหินเดินอากาศได้ แค่มีเรือสักลำหรือว่ามีเงินสักแค่ห้าสิบตังค์นี่ก็นะสามารถจะพายเรือข้ามฟากหรือจ้างคน ข้ามฟากได้ละ เอาเวลาที่มีอยู่นะ มาใช้เพื่อการดับทุกข์ในใจดีกว่าดีกว่าทำอะไรที่มันประหลาดมหัศจรรย์อะไรได้ เราก็เตรียมรับพรด้วย